แม่เห็นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ test ครั้งสำคัญของทีมงาน MotorTracks นะครับคราวนี้นี่ต้องบอกว่าเราตั้งใจ test กันมากเลยครับภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า เอาสมรรถนะนะครับเมื่อเทียบกับราคาเอาว่าง่ายๆดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยมีของอยู่หลายชนิดด้วยกันที่เป็น product ที่แบบเหมือนกันอย่างเดียวกันขนาดเดียวกันแต่อันนึงราคาแพง อันนึงราคาถูกราคาแบบกลางๆก็มีแต่เอ๊ะแล้วมันยังไงทำไมของพวกนี้มันถึงจะต้องมีมูลค่าราคาที่ต่างกันเพราะฉะนั้นมันน่าจะมีเหตุผลเดียวนะก็คือเรื่องสมรรถนะหรือประสิทธิภาพของของชิ้นนั้นในช่วง2ปีที่ผ่านมาครับพี่บีเชื่อว่าน้องๆที่ชอบขับรถหรือชอบแต่งรถนิดๆหน่อยๆเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงยาง ที่มีราคาแบบถูกถูกถูกแสนถูกอ่ะในไซส์เดียวกันครับ195 50 15เนี่ยไซส์มาตรฐานที่พวกเราชอบเอามาใส่รถกันเปลี่ยนแม็กใส่กันเนี่ยมีราคาตั้งแต่ระดับ 5,000 กว่าบาทและล่าสุดเนี่ยถ้าต่อรองดีๆหน้าร้านนี่อาจจะได้อยู่ที่ราคาประมาณ 1,900 แน่นอนที่สุดว่าใครที่เลือกยางราคาถูก 1,900 บาทเนี่ย ก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสยางราคาที่มี 5,000 บาทพวกนี้คงไม่มีการเปรียบเทียบกันในลักษณะที่ พื้นที่เดียวกันรถรุ่นเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันแต่ใส่ต่างกันแค่ยางที่มีราคาต่างกันเพราะฉะนั้นวันนี้ทีมงาน MotorTracks เรารับอาสาครับแน่นอนเพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เนี่ย เป็นรถ Toyota Vios รุ่นเดียวกันครับ ล้อเหมือนกันใหม่เหมือนกันทั้งหมดแต่ละคันนี้อยู่ในพิกัดวิ่งมาแค่ 9,000 ไม่เกิน 11,000 กิโลเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่ารถเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆครับแต่สิ่งที่ต่างกันก็มีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือยาง นะครับบอกได้เลยคันแรกที่เห็นอยู่นี้ มูลค่ายางนะครับเส้นละ 5,050 บาทครับ ก็แพงที่สุดในกลุ่มที่เราเลือกมานะครับคันที่2ราคาย่อมลงมานิดนึง 3,690 บาท คันที่ 3 3,050 บาท คันที่ 4 ครับซึ่งกำลังเช็คกันอยู่นี่ราคา 2,350 บาท และสุดท้ายครับถูกสุดๆ 2,150 บาท เดี๋ยวรถทุกคันครับเราจะ test ในสิ่งที่สำคัญที่สุดพูดถึงเอาอย่างนี้ดีกว่ายางเนี่ยถ้าเราวิ่งในเมืองสัก 30-40 พี่ว่า มันคงไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักเพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่ระบบการ test ที่เราจะเค้นสมรรถนะออกมาพูดง่ายเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือเกิดเหตุเฉพาะหน้ากระทันหันที่แบบเฮ้ย ไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องเบรกเนี่ยเพราะนั้นน้องๆที่ขับรถทั่วไปเนี่ยความเร็วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่กฎหมายกำหนดนี่แหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเบรกอย่างกระทันหันครับในความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งแบบแห้งและแบบเปียกและเรามาดูกันดีครับว่าราคายางเนี่ยของแพงๆเนี่ยดีจริงหรือเปล่าหรือของถูกถูกแบบนี้จะดีเท่าของแพงๆไหมเพราะฉะนั้น การ test ครั้งนี้หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์นะแล้วก็เป็นความรู้กับทุกคนด้วยเอาไว้เวลาเลือกซื้อยางในอนาคตว่าเราตัดสินใจยังไงดีว่ายอมแพงหน่อยดีไหมอะไรยังไงผลจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะและการทดสอบของพี่บีวันนี้ครับเราได้เชิญนักทดสอบแบบอาชีพมาร่วมทดสอบด้วยเลยนี่คนแรกคุณแบงค์ครับก็ทดสอบให้กับรถหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับแล้วคนที่สองโต้งซึ่งเป็นนัก drift ด้วยแล้วตอนนี้ก็เป็นนักทดสอบคนสุดท้าย คุณอาคุณตาและพี่ใหม่ครับก็เป็นคอลัมนิสต์ของเราด้วยแล้วก็เป็น instructor เกี่ยวกับเรื่องของรถพร้อมหรือยังครับ
โอ้ยสบาย
ตกลงเบรกนี่ใครจะเป็นคนขับขี่คนเดียว
ยากสุดงี้ น่าจะเป็น ต้องเป็นนักแข่งนะ
ต้องเป็นนักแข่งโต้งนะครับเพราะนั้นการเบรกทั้งหมดก็จะเบรกภายใต้เท้าเท้าเดียวคนคนเดียวแล้วก็จะมีพี่ๆสองคนคอยควบคุมการขับขี่แล้วก็จดข้อมูลอีกทีหนึ่งพร้อมยังไงเอาเลยไหม
ใช่ครับ เอาเลย
ไป สำหรับการทดสอบครับซึ่งเรากำลังเริ่มทำการทดสอบแล้วตอนนี้คือเอาง่ายๆครับหลักการเพื่อให้ได้มาตรฐานที่สุดเลยนะครับสำหรับทุกยางก็คือว่าเราจะทำการเบรกยางแต่ละราคาเนี่ย3ครั้งด้วยกันนะครับแล้วนำค่าเฉลี่ยของระยะ2ครั้งที่ใกล้กันที่สุด มาบวกกันแล้วหารด้วย2นะครับเราจะทำแบบนี้กับ track แห้งก็คือ dry station นะครับกับทุกราคายางทั้งหมด5ชุดด้วยกันหลังจากนั้นเราก็จะนำยางทั้งหมดอีก1ครั้งครับ ทำ wet ก็คือพูดง่าย ผิว track ตรงนี้เนี่ยจะเปียกไปด้วยน้ำประมาณสักครึ่งเซนนะครับแล้วทำการเบรกทั้งหมดแบบกระทันหัน3ครั้งเช่นกันครับเพื่อนำค่าเฉลี่ยที่ใกล้ที่สุด2อันมารวมกันแล้วหารด้วย2เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยของยางแต่ละราคานั้นๆ instructor เนี่ยจะขับรถมาด้วยความเร็ว ที่ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฉลี่ยนะครับเข้ามาผ่านเส้นเชือกตึ้งๆก็เป็นสัญญาณว่าเบรกแบบกระทันหันได้คือเบรกจน ABS ทำงานนั่นเองเมื่อความเร็วถึง 80 ลงไปถึง 0 ณ จุดนี้เองเนี่ยตัวกล่อง V-Box Sensor ของเราเนี่ยจะทำการคำนวณระยะทางหลังจากที่เราได้ผลทั้ง wet และ dry แล้วนะครับเราจะนำทั้งคู่เนี่ยมารวมกันเป็นระยะทางเฉลี่ยของยางราคานั้นๆครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ instructor เขาทำงานทั้ง wet ทั้ง dry ให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาสรุปผลกันอีกทีหนึ่ง สำหรับการทดสอบ ทีมงานได้เริ่มต้นจากยางที่มีราคาแพงที่สุด ไล่ลงไปหายางที่มีราคาถูกที่สุด สำหรับยางแบรนด์ A เส้นละ 550 บาท เบรกกระทันหันที่ความเร็ว 80 จนหยุดนิ่ง ได้ที่ระยะ 23.85 เมตร ยางแบรนด์ B ราคาเส้นละ 3,690 บาท ราคาถูกกว่ายางแบรนด์ A 1,360 บาท ระยะเบรก 24.65 เมตร ไกลกว่าแบรนด์ A 80 เซนติเมตร ยางแบรนด์ C เส้นละ 3,050 บาท ถูกกว่าแบรนด์ A เส้นละ 2,000 เบรกได้ที่ระยะ 25.05 เมตร ไกลกว่าแบรนด์ A เมตร 20 เซน ยางแบรนด์ D ราคาเส้นละ 2,350 บาท ถูกกว่าแบรนด์ A เส้นละ 2,700 ระยะเบรก 26.40 เมตร ไกลกว่าแบรนด์ A 2 เมตร 55 เซน ยางแบรนด์ E 2,150 บาทต่อเส้น ถูกกว่ายางแบรนด์ A ถึงเส้นละ 2,900 ระยะเบรกที่ได้ 28.15 เมตร ระยะทางการเบรกเพิ่มขึ้นถึง 4 เมตร 30 เซน เรามาดูการเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆ ระหว่างราคากับคุณภาพของยาง ที่จะส่งผลถึงความปลอดภัยและสมรรถนะของตัวรถ ลองจินตนาการดูครับ ถ้าเป็นอุบัติเหตุจริง อีกหนึ่งการทดสอบสมรรถนะของยาง ในการเบรกแบบกระทันหันบนพื้นผิวเปียก ซึ่งเป็นสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นได้ การเบรกกระทำที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนหยุดนิ่ง ยางแบรนด์ A เบรกได้จนหยุดสนิทที่ระยะทาง 26 เมตร 15 เซน ยางแบรนด์ B เส้นละ 3,690 บาท เบรกได้ในระยะ 23 เมตร 70 เซน ใกล้กว่ายางแบรนด์ A ถึง 2 เมตร 45 เซน แบรนด์ C เส้นละ 3,050 บาท เบรกหยุดได้ในระยะ 26 เมตร 95 เซน ไกลกว่าแบรนด์ B ถึง 3 เมตร 25 เซน แบรนด์ D เส้นละ 2,350 บาท เบรกได้ในระยะ 26.05 เมตร ไกลกว่าแบรนด์ B 2 เมตร 35 เซน และแบรนด์ E เส้นละ 2,150 บาท เบรกหยุดได้ในระยะ 29.35 เมตร ไกลกว่าแบรนด์ B ถึง 5 เมตร 85 เซน เรามาดูภาพเปรียบเทียบหากเป็นอุบัติเหตุจริง และอะไรทำให้สมรรถนะของยางบางชุดเปลี่ยนไปในพื้นผิวเปียก ไม่น่าเชื่อจริงๆครับน้อง สิ่งที่เราเรียกว่ายางรถยนต์เนี่ยจากผลการ test แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ยางเหมือนกันจริงๆครับ ด้วยระยะเบรกด้วยทุกอย่างที่เราพูฟออกมาแล้วเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย ราคากับคุณภาพเนี่ยมันต่างกันจริงๆ แต่มันต่างกันยังไงพี่บีมองด้วยตาพี่ไม่สามารถจะมองออกครับ แต่พี่บีมีเพื่อนที่รู้จักกันเขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกยางนี่แหละโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปถามดีกว่าว่าเฮ้ยเพราะอะไรทำไมยางเหมือนกันทำไมมัน สมรรถนะถึงไม่เหมือนกันนะต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไงสบายดี
สบายดีครับ
ต้นก็จะมีความชำนาญพิเศษครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างยางเกี่ยวกับเรื่องยางทั้งหมดทั้งมวล
ครับ
เอาง่ายๆคำถามแรกพี่ไปเลยว่า ทำไมมันต่างกัน
ยางเนี่ยเราเห็นข้างนอกดำๆอย่างเงี้ยกลมๆ
อ่ะ
จริงๆข้างในมีส่วนประกอบ200อย่างเนี่ยที่มันผสมอยู่ในยางเนี่ยครับ
200 อย่างโอ้โหเฮ้ย
ใช่โครงสร้างสารเคมีส่วนประกอบเหล็กเหล็กไนลอนอะไรพวกเนี้ยรวมกันแล้วยางเส้นหนึ่ง200ชนิดบริษัทที่ ตั้งมานาน
โอเค
ทำยางมานานพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
หรือว่าบริษัทที่ใช้งบในการค้นคว้าวิจัยเยอะๆเนี่ย
โอเค
ก็จะสามารถที่จะคิดค้นสูตรเนื้อยางหรือโครงสร้างยางที่มันดีๆออกมาได้
โอเค
แต่การจะคิดค้นงบประมาณพวกนี้มันมหาศาล
มันเยอะโอเคโอเค
มันเยอะมันเยอะมากทีนี้งบประมาณนี้จะไปไหนล่ะก็ต้องเอามาอยู่ในเนื้อหน้าอยู่ในราคายางนั่นแหละ
อยู่ในราคายาง โอเคเป็นเหตุผลที่ทำให้อาจจะสูงกว่ายี่ห้อหนึ่งแต่เฮ้ยมัน
ใช่ ใช่
มีการศึกษา
ใช่ครับบางคนคิดว่ายางยี่ห้อดังๆที่ราคาสูงๆเนี่ย
ค้นคว้า
มันแพงค่า marketing บอกว่าแพงค่าโฆษณาค่าทีวีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ยิงสปอร์ตทีนึงก็ 200,000เอามาบวกซะเลย
อ่า ใช่ใช่บวก
<laughs> โอเค
ค่า marketing ทั้งนั้นจริงๆไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเป็นค่าค้นคว้าวิจัยทั้งนั้น
โอเคอันนั้นคือโดยรวมทำให้ราคาต่างกันส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่ ครับ
ทีนี้ไอ้ตัวยางที่ว่าเนี่ย
อืม
อันนึงเกาะกว่าอีกอันนึงไม่เกาะอีกอันนึงเกาะดีพอเจอน้ำมันไม่เกาะเงี้ย
อืมครับ ต้องว่ากันเป็นสถานการณ์แล้วกันถ้าเป็นแห้งนะครับ ก็จะอยู่ที่เนื้อยางกับปริมาณยางที่เกาะบนพื้นถนน นะครับ
โอเค
เราจะเห็นยางอย่างอันแรกอันที่แพงสุด
และโอเค ขออภัยยางที่ test ด้วยแล้วกันพี่บี
อ่า
ไปดูเลยดีกว่าโอเคไปดู
ไปดู
คันแรกเลยแล้วกัน
ครับ
เห็นดอกก็ทุกคนคงอ๋อแล้วน้องๆที่แต่งรถอยู่ครับ ก็ขออภัยด้วยนะคือเราเอามาเป็นความรู้กัน AD08 อันนี้พี่บอกได้เลยว่าเบรกเนี่ยก็สมค่าตัว
ใช่ อืม
ก็คือราคาเส้นละ 5,050 ทั่วไปแล้วแต่จะถูกแพงกว่ากันนิดหน่อยทำไมเขา
5,000 ใช่
เบรกดีแต่อันนี้ต้องบอกตรงๆพอเป็น wet ปุ๊บเนี่ยเดี้ยงเลย
ยางตัวนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นยางที่ออกแบบเขาเรียกง่ายๆเหมือนจะให้เราไปซิ่งรถอะเราไปขับใน track day ได้
Work
อ่า
โอเค
ยางอย่างนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นยาง high grip เขาจะเน้นไอ้ปริมาณเนื้อยางที่อยู่บนหน้ายางให้เยอะที่สุดเหมือน slick อะ slick ไม่มีร่องเลยใช่ไหมครับเนื้อยางเยอะที่สุดอันนี้ก็มีร่องบ้างนิดหน่อยเพื่อการรีดน้ำเนื้อยางเนี่ย
โอเค
ก็จะออกแบบมาให้เกาะถนนแห้งแต่พอมาพื้นเปียกปั๊บเนี่ย
เวท จาก23กว่าเด้งไป26เลยอะ
ใช่
ตกใจนะ
ใช่ระยะมันเยอะมาก
โอเค
นะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยยางเนี้ยเคยได้ยินมามันเกาะมันต้องเกาะหมดแต่จริงๆแล้วอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดนึงเพราะเขาเน้นให้ปริมาณเนื้อยางเยอะแปลว่าอะไรแปลว่าร่องน้อย
โอเค
ร่องยางมันน้อยนะ
อ่าฮะ
ร่องยางน้อยก็แปลว่ามันรีดน้ำได้น้อย
ใครถ้าใช้รุ่นนี้อยู่ก็ให้รู้บุคลิกเขาไว้
ใช่เป็นบุคลิกไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเขาออกแบบมาอย่างนี้ใช่เขาออกแบบมา
<laughs> เขาออกแบบมาอย่างนี้คือนั่นคือเป้าหมายเขา
ใช่ครับใช่แล้วก็อาจจะมีข้อเสียอีกนิดนึงคือว่า ด้วยว่าเน้นเกาะมากเนี่ย เนื้อยางจะสึกเร็ว
มีอีกอันหนึ่ง
ครับ
ยางราคา 3,690 ทำไมเบรก wet กับเบรก dry ไม่ค่อยต่างกันอันนี้ของ
ไม่ต่าง
michelin ครับ PS3 ขออภัยด้วย
ครับ ยางตัวนี้เนี่ย เราเห็นชัดเลยจากเมื่อกี้ว่าร่องดอกยางมันจะเยอะขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นสมรรถนะเปียกเนี่ย ดีกว่าแน่นอนดีขึ้นแน่นอน
อ่าฮะ
นะเพราะว่าสามารถรีดน้ำได้เยอะ ทีนี้สมรรถนะ แห้งก็ไม่น่าเกลียดคือก็เกาะอยู่ในขั้นที่เรียกว่าสูสีเลยแหละ ไม่แตกต่างเพราะว่าอะไรเพราะว่า ยางตัวนี้ทำร่องเยอะได้เพราะว่ามีเนื้อยางที่ดี
แต่คือเปียกนี่มางงเลย
ใช่ครับ
แอบถามเลยเพราะว่าทุกคนก็ต้องสงสัยว่าทำไม พอเปียกปุ๊บเนี่ยการเทสของเราเนี่ย
ครับ
มันสั้นกว่าแห้งด้วยอะแรงบึ้มน้ำเหมือนเราไปบึ้มน้ำมันลึกไหม
ตรงนั้นมีจุดหนึ่งครับมีส่วนช่วยใช่พอบึ้มแรกเนี่ยมันเหมือนกับต้านรถนิดหนึ่งละแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่
มันเกิดแรงต้านอย่างนี้ป่ะ
สูตรเนื้อยางกับลายดอกยางเนี่ยมันทำงานร่วมกันได้ดีลายดอกยางเนี่ยมันจะไล่น้ำออกไปก่อน ตัดฟิล์มน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ใต้ไม่ให้ยางมันลงไปติดกับพื้นถนนเนี่ยพอไล่ไปปุ๊บเนื้อยางมันลงไปกดกับพื้นถนนได้ตัวเนื้อยางก็ทำหน้าที่เกาะใช่ใช่ได้ใช้งานซึ่งมันเป็นสูตรเนื้อยางเนี่ยมันก๊อปกันไม่ได้
ก็ได้ใช้งานได้ทำงาน ของใครของมัน
ของใครของมันใครพัฒนามาเยอะก็ได้ใช่ใช่
ทุกยี่ห้อเขาก็มีของเขาอยู่เป็นความลับอะเอาจริง
สุดๆครับเป็นความลับสุดๆ
ๆนะตายแล้วต้องไป เกาะตู้เซฟกันเลยทีเดียว <laughs> นี่อ้าวแสดงว่าอย่างที่เหลือที่เราเห็นตรงนี้ครับน้องๆนิตโตะนะครับ
เออเขา ครับ อืม
ก็มีร่องยางเยอะเนื้อยางก็ประมาณหนึ่งนะครับราคาอยู่ในระดับ
อืมครับ
กลางๆอ่อนๆ
อืม
นะครับซึ่งผลออกมาก็อยู่ในระดับกลางๆ
กลางๆไม่ได้ครับ
สู้สองคันแรกนี้ไม่ได้แต่เราไปดูคันสุดท้ายเลยพี่บีก็เห็นร่องเขาเยอะอะ
ใช่
ยางราคาถูกสุดน้องๆครับอันนี้ เรียกชื่อยังไม่ค่อยจะถูกเลย <laughs> sailun นี่ไงร่องเขาก็เยอะนะ
แต่ทีนี้ว่าคือร่องจริงๆดอกยางหรือร่องลายดอกยางหรือร่องดอกยางเนี่ย มันไปเห็นของคนอื่นแล้วเราก็เอามาทำตามได้เหมือนกันทีนี้มันก็ได้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องระบายน้ำโอเคตรงนี้ได้
โอเครีดได้ใกล้เคียงละเหมือนกันโอเค
รีดได้ใกล้เคียงครับ แต่ไอ้ที่ดำๆเนี่ยที่เห็นอยู่สูตรเนื้อยางเนี่ยมันก๊อปกันไม่ได้อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันมันยังไงมันก็เกาะไม่เท่าของเราอยู่แล้ว
เขาก็อาจจะอยากทำแบบ AD08 อยากทำแบบ michelin อยากทำแบบยี่ห้ออื่นๆ
ใช่ ครับ
ก็ก๊อปได้
ก๊อปได้ก๊อปได้
แต่สำคัญก็คือประเด็นที่
แต่ไม่มันไม่ดีเท่าอยู่แล้วล่ะ
พี่บินเริ่มพอจะ get แล้วว่ามัน มีอะไรมากกว่าที่เราคิดครับไม่ใช่ว่ายางก็คือยางเหมือนที่คิดละ
ใช่ อ่าครับ
ไอ้200กว่าอย่างที่มาเป็นโครงสร้างหนึ่งโครงสร้างนี่แหละที่ทำให้มัน
แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
ใช่
อันนี้เป็นแค่ station เดียวของน้องก็คือเบรกแบบกระทันหันแบบแห้งและแบบเปียก
อืม ครับ
แต่เดี๋ยวถ้าพี่บีเจออาการอื่นๆลอง test อย่างอื่นแล้วเกิดเฮ้ยไอ้แบบนี้ก็พี่จะมาถามอีกทีได้ไหม
ได้เลยครับ
ได้เลยนะโอเคงั้นเอาวันนี้ขอบคุณก่อน
ได้เลยครับอยู่ตลอด ขอบคุณครับ
ครับเอาไว้เจอกันอีก
ครับ
นี่ จากผลการทดสอบครับก็คงจะได้เห็นแล้วนะว่า ยางบางครั้งเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ดีแบบด้านใดด้านหนึ่งหรือออกแบบมาแบบครอบคลุมแต่ที่สำคัญที่สุดครับเราได้เปรียบเทียบให้เห็นแล้วนะว่าไอ้ระยะที่ห่างกันเพียงแค่เมตรหรือ2เมตรเนี่ยเมื่อเกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาอย่างจริงจังเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่แค่ว่ารถจะเสียหายนะครับบางทีมันก็ถึงคนขับอันตรายอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้น ลองคิดเปรียบเทียบดูก็แล้วกันว่าเราจะประหยัดเงินเพียงไม่กี่พันบาท แต่แลกกับสิ่งที่เราเปรียบเทียบให้ดูแล้วเนี่ย แม่คือจริงๆก็ไม่ต้องคิดเลยนะว่าพี่บีว่ามันไม่คุ้มแน่นอนเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันไปวิเคราะห์กันเองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะเพลย์ทุกอย่างดูใหม่อีกรอบนึงเพื่อดูข้อมูลซ้ำอีกทีนึงก็ได้แต่การทดสอบนะครับยังไงก็ของทีมงานเองยังไม่หมดเพียงแค่นี้เรายังมีทดสอบในรูปแบบอื่นๆอีกนะครับเพื่อให้เห็นถึงสมรรถนะเมื่อเรามาเปรียบเทียบกับราคาแล้วเนี่ยว่ามันคุ้มกันไหมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคราวหน้ารับรองสนุกกว่านี้อีกอย่าลืมติดตามกันแล้วกัน โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว